เห็นไม่ได้เลยครับ เห็นไม่ได้เลย
ว่าอันนี้แหละช่อช่อที่เราจะดูกันว่า
อันนี้มาดู
ถ้าเราบำรุงไม่ถูก เราใช้ตัวท้ายมากเกินไปมันจะแดง
จ้ะ
เพราะเรากลัวขิงกลาง แต่สิบห้าสองสิบเจ็ดบวกซิงค์เป็นสูตรที่ลงตัวมาก ฉีดไปไม่มีสารตัดแต่ขิงหลุดหมดเลยเพราะอาหารดอกที่ให้
สารตัดแต่ไม่ได้ใช้นะครับนี่ฮะ
ค่อนข้างเยอะ แล้วกิ่งอ้วนนะครับ กิ่งอ้วนเลย
นี่ขิงหลุดหมดเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอาหารดอกที่เราใส่ไปค่อนข้างมากพอ มันเลยทำให้ดอกชนะใบ
หลุดร่วงเลยเนาะ
หลุดร่วงนะครับ
ร่วง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมบรรยากาศสวนของใครนุช
เฮียพจน์ค่ะเฮียสุพจน์
เฮียพจน์นะครับที่ อำเภอวังสมบูรณ์นะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับณวันนี้ดอกของเฮียหลังจากเปิดตาดอกแล้วบำรุงไปแล้วหนึ่งรอบ ก็บำรุงไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นรอบไม่ที่สามก็ที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ ความเป๊ะของเฮียครับ เพราะว่าความเป๊ะของสูตรบำรุงของเรากับความเป๊ะของเฮียที่โอ้โหมีระบบจัดการต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ เกี่ยวกับไม้ค้ำนะครับ ดูที่นุชอือหือ
เป็นระเบียบมาก
เป็นสวนในแบบอยากอยากให้สวนเราทำแบบนี้จริงๆนะนุชเนาะ
จ้ะ
ใช่ครับเฮียก็ปลูกไผ่ไว้เองโดยไม่ต้องซื้อเลยนะคะครับดูนะครับ แล้วเรามาดูก่อนดอกกันก่อนเดี๋ยวเราจะบอกว่าเฮียค้ำไม้แบบไหนนะครับณวันนี้สูตรที่เราให้เฮียใช้ไปก็เป็นสิบบวกซิงค์นะฮะดูดิครับขิงหลุดมาแล้วนะฮะดูฮะดูดิครับ นี่ฮะ นี่หลุดมาไล่ดูเลยเขาบอกว่าฉีดสิบห้าสองสิบเจ็ดแล้วขิงจะร่วงจริงไหมดูอันนี้ฮะครับร่วงหมดเลย มาดูตรงนี้ก็จะเห็นครับสิบห้าสองสิบเจ็ดนะครับ มันมีฤทธิ์ไม่รู้ฤทธิ์อะไรของเขาเนาะแต่ฉีดไปแล้วแล้วมันค่อนข้างที่จะ work นะครับ บางอันที่เป็นออกสะเดาก็สามารถปิดขิงได้ เหมือนใช้สารตัดแต่ไม่ได้ใช้นะครับนี่ฮะนี่ขิงหลุดหมดเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอาหารดอกที่เราใส่ไปค่อนข้างมากพอ มันเลยทำให้ดอกชนะใบ
หลุดร่วงเลยเนาะ
หลุดร่วงนะครับ
ร่วง
อันนี้ถ้าเปรียบเทียบการวิ่งผลัดก็วิ่งผลัดไม้ที่สองแล้ว ไม้แรกคือการเปิดตาดอกนะครับ เปิดตาดอกสองรอบ พอหลังจากนั้นส่งไม้ต่อให้ขั้นตอนการที่ทำให้ดอกชนะใบ ตอนนี้ครับปุ๋ยสิบห้า สอง สิบเจ็ดกับสูตรสะสมอาหารกับสูตรสารที่เราลงไปทั้งหมด หลาย ๆ ครั้งกำลังทำงาน มันเลยทำให้ปัจจัยการออกดอกของสวนลำไยของทุกสวนค่อนข้างดีครับ สูตรสารครับที่ดีรวมกับปุ๋ยบำรุงที่ลงตัวนะฮะมันเลยทำให้วิธีการฉีดของเราที่มาใช้กับลำไยแต่ละแปลงค่อนข้างที่จะเหมาะสม สูตรปุ๋ยที่เราจัดไปมันสามารถรองรับได้ทั้งดอกออกสะเดานะครับ ดอกออกที่เป็นใบอ่อนมา เพราะฉะนั้นแนวทางการทำลำไยของเราค่อนข้างที่จะชัดเจน และก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ต้นนี้นะฮะจะเป็นต้นที่มีใบอ่อนมา ถ้ามันย้อนแสงอาจจะมองไม่ชัดเห็นแต่ใบ แต่จริงๆแล้วมันมีดอกอยู่ปลายหนึ่งประมาณนิ้วชี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กิ่งบางกิ่งเป็นดอกสะเดา ก็สามารถใช้ได้นะครับ สามารถใช้เหมือนกันได้ เพราะฉะนั้นแนวทางแบบนี้มันทำให้ชาวสวนลำไยอ่ะทำงานง่าย ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย ดอกฉันออกสะเดา ดอกฉันออกใบอ่อน ดอกฉันออกต่อยอด แล้วฉันจะฉีดยังไงดี กลัวอันนั้นแดง กลัวอันนั้นไม่ขยับ แต่สิบบวกซิงค์สามารถจัดการเรื่องนั้นได้จริงครับ บรรยากาศเห็นแล้วจริง ๆ นะครับ โอ้โหไม้ค้ำ
เราย้อนกลับมาดูไม้ค้ำนะครับ <laughs> ย้อนกลับมาดูไม้ค้ำอีกทีเฮียก็จะใช้ไผ่นะครับไผ่เลี้ยงนะครับนี่ครับแนวทางฮะไผ่เลี้ยงนะครับเป็นตัว ตัวหลักเนาะ นะครับแล้วก็จะมีตัวไผ่อะไรนะนุช ซางหม่น
จ้ะ
ใช่ครับเป็นกระบอกนะฮะเห็นไหมครับก็จะมีการค้ำ อย่างแน่นหนานะครับต้นหนึ่งน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลำเลย
อืม
นะครับค้ำอย่างดีมากๆนะครับแล้วค่อนข้างทนนะฮะสมมติดูกิ่งเนี้ยกระบอกนี้เห็นไหมฮะอันเนี้ยถ้าเกิดมันพังนะครับเฮียก็เปลี่ยนกิ่งใหม่กระบอกยังอยู่ โอ้โหเนียนตามากๆเลยฮะ
<chuckles>
ค้ำสองชั้นเลยนะฮะ
อ๋อในแขนงก็ออก
ถ้ากิ่งไหนๆยาวเฮียจะมีสองชั้นนะครับชั้นกลางแล้วก็ชั้นนอกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้นดกเนี่ยเฮียจะทำชั้นนอกด้วยโอ้โหนี่ก็ออกดอกแล้วแขนงอะ
ในแขนงก็ออกหมดเลย
นะครับก็เห็นแล้วบรรยากาศเดี๋ยวเราจะขี่รถออกไปจากสวนเฮียแล้วว่าเห็นบรรยากาศสองแปลงไปเลยนะครับเป็นแบบไหนนี่เดินมาดูทางนี้ดีกว่า
จ้ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านริมถนนนะครับของสวนเฮียพจน์นะครับ ก็เห็นดอกมาหมดแล้ว อันนี้เรามาดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเรามาแนะนำสูตรให้เฮียไปเฮียก็ได้พ่นแล้วเนี่ยครับขิงก็หลุดหมดแล้วนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เราชอบด้วยซ้ำไปครับ นี่ฮะ นี่ อ่าดูซูมอันนี้นะเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยขิงจะหล่นแล้วฮะหล่นแล้วหมดแล้วเห็นไหมฮะ เหมือนเป็นโรคจิตเนาะ
<chuckles> ใช่
เห็นไม่ได้เนี่ยเนี่ยดูเนี่ย เห็นไม่ได้เลยครับเห็นไม่ได้เลย อันนี้ไปดูข้างนอกมา นี่อันนี้ยิ่งเห็นชัดบางคนบอกว่าอันนี้แหละช่อช่อที่เราจะดูกันว่า ถ้าเราบำรุงไม่ถูก เราใช้ตัวท้ายมากเกินไปมันจะแดง
จ้ะ
เพราะเรากลัวขิงกลางแต่สิบห้าสองสิบเจ็ดบวกซิงค์เป็นสูตรที่ลงตัวมากฉีดไปไม่มีสารตัดแต่ขิงหลุดหมดเลยเพราะอาหารดอกที่ให้ค่อนข้างเยอะแล้วกิ่งอ้วนนะครับกิ่งอ้วนเลย นี่ถ้าเกิดเรามีเราเงียบๆนะครับเราจะได้ยินเสียงป้องแปะป้อแปะเสียงขิงหล่นนะฮะ นี่ครับนี่ยาวไปตรงนี้ฮะมาดูฮะ
ไผ่ร่วง
เนี่ยครับ ส่วนเนี้ยก็จะติดโรงเรียนวังสมบูรณ์นะครับแต่มันมีส่วนกั้นอีกหนึ่งส่วนนะครับจะมีบ้านชั้นเดียวอยู่นะฮะจะมีรั้วยาวไปถึงตรงนู้นเลยฮะ ใช่เดี๋ยวเราจะขี่รถ
สุดถนนนู่น
กลับไปนะครับฝั่งนี้เฮียก็ ปลูกลำไยไปแล้ว
จ้ะ
ได้ข่าวว่าปลูกแค่ปีกว่าๆเองนะครับ มีต้นสวยแล้วก็เสมอมากเลย สวยงามจัดฝั่งนู้นก็เป็นลำไยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ เฮียไว้ใจใช้ปุ๋ยยูฟรีนแต่ปีนี้เรามาดูแลเฮียกันอย่างเต็มระบบเลยนุช
จ้ะ
นะครับ แล้วก็ทุกขั้นตอนเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ลาไปก่อนพร้อมกับบรรยากาศขี่รถออกไปดูบรรยากาศของสวนเฮียไปถึงปากทางเลยไปก่อนครับ ดูไม้ค้ำนี่ดู เพียแบบไม้ค้ำสุดๆอ่ะ
ดีเนาะลำไยก็เราก็จะไม่มีล้มไม่มีอะไร แล้วทรงก็คือจะสวย
ใช่ครับ
ออกทุกต้นเลยนะคะ
ห้าร้อยได้มั้ง
สี่ห้า เยอะมากนะ สี่ห้าร้อย แล้ว
เรามาเสมอเป๊ะเลย เนี่ยมันเห็นดอกไหมนะทันไหมนะ
ไม่ทันจ้ะ เดี๋ยว ไม่ทัน นี่ได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวไปอีกครึ่งทางนะ นี่นะคะ ดอกบนต้นก็จะเป็นลูกนี้ไซส์นี้เนาะ
ชายล่างที่มันโดนสารแรงๆก็จะมีแบบ ใบอ่อนได้นะนุชนะ
อ่า
เพราะว่ามันเหมือนบางทีแบบจังหวะตวัดมือเนาะ ต้นไหนที่ขยับก่อนก็จะเห็นฟอร์มดอกหมดนะ ชัดเจนเลย อีกสัก อาทิตย์นึงนะนุช
ค่ะ
ก็คงจะหาต้นที่ไม่ออกไม่เจอ
ตอนที่มองดูนี่ก็คือออก ต้นเนาะ
ต้นเกือบทุกกิ่งเลย ผมไม่เก็บงานอยู่นะนุชเนาะ ไม่เก็บ โอ้โหนี่ ตรงฝั่งนี้ออก สะใจเลยนุชดู
ชัดเลย